ความอบอุ่นที่เกิดขึ้น เห็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เกิดขึ้นจากทุกๆท่านเนี่ยคือตอนนี้อย่างผมเห็นพี่ชันชัยก็ดี อย่างพี่คมคายก็ดีเนี่ยเรามารวมกันเป็นหนึ่งขนาดนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์ แสดงความคิดเห็นหน่อยแล้วกันในเรื่องของความรู้สึกของอาจารย์แล้วกันนะ
อาจารย์รู้สึกว่ามีผลสำเร็จหนึ่งประการแล้ว เพราะว่าอาจารย์เคยเรียนญาติธรรมนะฮะ คุณพ่อคุณแม่บิดามารดานั้นเป็นผู้ให้กำเนิดก็จริง แต่เรามีพ่อ เดียวกันก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ท่านใดที่มีจริต ท่านใดที่ศรัทธาในแนวทางของอาจารย์นั้น ท่านนั้นก็เดินเข้ามาในความอบอุ่นของเราในบารมีของเรา ซึ่งเราได้เห็นจิตใจที่บริสุทธิ์ ลมหายใจที่สะอาด ความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติที่จะดูแลซึ่งกันและกัน อย่างครอบครัวเรามีเกือบ 40 ท่าน ที่ถึงแม้ว่าไม่ได้นั่งรถไปหากันทุกวัน
ครับ
แต่ก็โทรพูดคุยกันตลอดถึงสารทุกข์สุขดิบในการปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
ข้องอกข้องใจตรงไหน รวมไปถึง เพื่อนของญาติธรรมที่มีความทุกข์ก็จะให้อาจารย์โปรดให้ ไม่ว่าจะอยู่อุดรอุบลขอนแก่นนะฮะ
ครับ
หลายๆจังหวัดอยู่เชียงใหม่ก็เยอะนะครับ อยู่ทางใต้ก็เยอะที่ต้องโทรหากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่มันอบอุ่น ถึงแม้ว่าเกิดต่างบิดามารดา อาจารย์เคยพูดตลอดนะฮะ
ครับ
แต่เราก็มีบิดา องค์เดียวกัน ที่มีความผูกพันที่มีในความเป็นหนึ่งเดียว ท่านได้แสดงหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เราเกิดมามีแต่ความทุกข์ เราเกิดมาจมอยู่กับกิเลสและตัณหา
ครับ
ยศถาบรรดาศักดิ์ ซึ่งจะเป็นไฟที่เผาเราร้อนอยู่ เสมือนคนที่ถือดุ้นไฟแล้วก็บอกว่าร้อนร้อน ผู้ที่ฉลาดรู้จักวางดุ้นไฟดุ้นนั้นไป แล้วก็จะมีความเย็นสงบเกิดขึ้นในใจ อาจารย์ลือชัยขอเป็นหนึ่ง นะฮะ ที่ไขปริศนาธรรมจะพาท่านวางความร้อนที่ท่านบอกว่าร้อนอยู่ ให้กลายเป็นเย็นและเข้าสู่ทางที่มีความร่มเย็นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราเกือบจะลืมไป เพราะเราขาดสติในบางเวลาที่ต้องมุ่งทำมาหากิน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรามามีสติ หากเรามามีสมาธิ แล้วค่อยๆก้าวเดินไปด้วยความร่มเย็นนะฮะคุณวา
อืม แหมนี่คือเขาเรียกว่าธรรมะนำทางจริงๆนะครับ
ครับ
สำหรับพี่ชันชัย
ครับ
กับพี่คมคายผมขอคำถามสุดท้ายแล้วกัน
ครับ
คือการเดินทางร่วมทางธรรมเนี่ย
ครับ
ทางสายนี้กับครอบครัวของอาจารย์ลือชัยเนี่ย พี่ทั้งสองท่านเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงในอนาคต
สำ ในอนาคตใช่ไหมครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยถ้าเปรียบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอาจารย์เนี่ยครับท่านเหมือนนักเดินทางอยู่ในป่า
ครับ
ป่าที่ว่าเนี่ยคือป่าแห่งสงสารวัฏ ท่านนำพาเหล่าลูกศิษย์เนี่ยนะทุกๆท่านเนี่ย จะเดินฝ่าป่านี้ออกไป
ครับ
และท่านอาจารย์เนี่ยก็จะพยายามต้อนลูกศิษย์ทุกคนให้เดินเข้าสู่ป่าให้สู่ออกจากป่าก้าวสู่ออกจากป่า ซึ่งผมมั่นใจและแน่ใจเหลือเกินว่าท่านอาจารย์ จะนำพาพวกเราเนี่ยออกจากป่านี้ได้
อืม
ครับ
สำหรับพี่คมคายล่ะครับ
ของพี่ก็เช่นกันค่ะว่าพี่ได้กับตัวเองเลยพี่นั่งสมาธิไม่ได้แต่พอพี่มา
ครับ
หาอาจารย์มาร่ำเรียนอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนให้พี่สามารถนั่งสมาธิได้ด้วยตนเองได้เพราะฉะนั้น
อืม
พี่ก็มั่นใจเช่นคุณชาญชัยค่ะว่าอาจารย์จะต้องพาพี่
ออกจากป่า
ออกจากป่า
ได้
<chuckles> และสิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นไหมครับพี่หลังจากที่มาเรียนรู้ธรรมะผมเชื่อว่าพี่เดินทางสายข้าราชการนี้ก็ถือว่า พบปะอะไรมากมายทีเดียวนะ
ใช่ค่ะใช่
ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะคะหน้าที่การงานก็ดีขึ้นโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยซึ่งท่านก็ชรามากแล้ว
คนรอบข้างได้รับอานิสงส์ไปด้วย
ด้วยคือเนี่ยทุกวันนี้พยายามจะทำขอบารมีของปู่กัสสปะทุกคืนเลยว่า
ครับ
ขอให้ได้แม้แค่เศษเสี้ยวเล็บของอาจารย์คือท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมีความยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เมตตาต่อทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอเพราะพี่ก็มีลูกน้องมากขอให้ได้แค่เศษเสี้ยวธุลีของท่าน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อื้อฮือวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านแต่จริงๆแล้วถึงแม้คุณผู้ชมจะไม่เห็นที่หน้าจอนี้นะครับทั้งสองท่านก็อยู่เบื้องหลังของรายการในทุกๆครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชัดชัยชัยวิเศษนะครับแล้วก็นาวาเอกหญิงคมคายมั่นหมื่นป้อมนะครับขอบคุณมาก
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์
และคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ส่งข้อความเข้ามาทาง SMS ผมย้ำให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของ SMS ที่ส่งมาคุณผู้ชมเพียงแต่พิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็เรื่องราวที่คุณผู้ชมต้องการอยากจะให้อาจารย์ตอบและไขปัญหาในเรื่องนั้นอย่างนี้ก็พอไม่ต้องส่งชื่อไม่ต้องส่งวันเดือนปีเกิดมานะครับบางทีพิมพ์ยาวไปนะฮะแค่นั้นพอนะครับส่งมาที่ 4642266 ครับและช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาชมรายการบารมีธรรมกับเรื่องราวสาระอื่นอีกมากมายทีเดียวครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
ทุกข์ใดที่ก่อเกิดจนหาทางออกไม่ได้ กรรมใดที่ส่งผลจนทางชีวิตติดขัด จิตที่ยังสับสน คิดค้นหาทางออก ท่านที่กำลังแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ ตามเรามาสิครับกับรายการบารมีธรรม พบกับอาจารย์ลือชัยคำมีฆราวาสผู้เดินทางสายธรรมจนสำเร็จ ผู้มีฉายาเปลี่ยนชะตาด้วยบารมีธรรม พร้อมที่จะนำทุกท่านเดินทางบนเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์
ขอเชิญญาติธรรมรายการบารมีธรรมทุกท่าน เข้าร่วมโครงการบารมีธรรมนำสุขครั้งที่2โดยอาจารย์ลือชัยคำมี
อาจารย์ขอเชิญชวนญาติธรรมทุกท่านเข้าร่วมโครงการบารมีธรรมนำสุขครั้งที่2จัดขึ้นที่ชมวนารีสอร์ทอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีวันที่ 24-25 กันยายนนี้ 2 วัน 1 คืน ครั้งแรกกับอาจารย์ลือชัยท่านจะได้พบกับความเอิบอิ่มในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานรวมทั้งเดินจงกรมนั่งในกรดและเปิดบุญให้กับท่านทั้งหลายได้รับความสุขกันพร้อมหน้า
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆที่เพิ่มบุญลดกรรมให้กับทุกท่าน อาทิเช่นถวายสังฆทานปฏิบัติธรรมกิจกรรมเปิดโลกเปิดบุญ และพิธีขอขมากรรมณชมวนารีสอร์ทแอนด์ฮอสคลับจังหวัดชลบุรีในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 24 ถึง 25 กันยายนนี้ สนใจสอบถามได้ที่
จนหาทางออกไม่ได้ กรรมใดที่ส่งผลจน ติดขัด จิตที่ยังสับสน คิดค้นหาทางออก ท่านที่กำลังแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ ตามเรามาสิครับกับรายการบารมีธรรม พบกับอาจารย์ลือชัยคำมีฆราวาสผู้เดินทางสายธรรมจนสำเร็จ ผู้มีฉายาเปลี่ยนชะตาด้วยบารมีธรรม พร้อมที่จะนำทุกท่านเดินทางบนเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์
กลับเข้ามาในช่วงบารมีธรรมนำสุขครับวันนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับอาจารย์ลือชัยคำมีนะครับซึ่งเรื่องราวในช่วงที่2นี้สนับสนุนโดยผู้สนับสนุนใจดีอีกแล้วครับบริษัท Honda ประสิทธิ์มอเตอร์จังหวัดสระแก้วนะครับ โดยคุณสิทธิผลตังคระประเสริฐแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณเสาวลักษณ์ การไฟฟ้าร้านเสาวลักษณ์การไฟฟ้านะครับขออภัยรับซ่อมบ้านทั่วราชอาณาจักรนะครับ และช่วงนี้ครับช่วงบารมีธรรมนำสุขนี้คุณผู้ชมยังสามารถส่ง SMS เข้ามาได้นะครับเราจะทยอยตอบ SMS ให้กับคุณผู้ชมเป็นระยะระยะนะครับทางหมายเลข 4642266 นะครับ อาจารย์ครับ กลับมาที่เรื่องราวของ แหวนพญานาค
อ๋อครับ
คือผมต้องขอยกขึ้นมาพูดก่อน เพราะว่า มีคนสนใจมากมายทีเดียว
อ๋อครับคุณว่า
ตอนนี้ผลิตไม่ทันทีเดียวนะฮะกับแหวนพญานาค
ครับ
อันนี้เหลือ2วงสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ประมาณอย่างนั้น
ในล็อตนี้นะฮะ
ในล็อตนี้
ทำไมคนถึงสนใจกันมากมาย มีทั้งจริงๆมีแหวน2สีแล้วยังไม่พอ ยังมีรูปเหมือนหลวงปู่กัสสปะ
ครับองค์เล็กนะฮะ
นะครับ องค์เล็กนะฮะ
ที่เราสามารถขึ้นคอได้ไว้หน้ารถได้นะฮะคุณวาม
ทำไมคนสนใจเยอะแยะกันขนาดนี้ล่ะครับ
ครับก็ท่านที่บูชาไปนะฮะ ก็จะเจอปาฏิหาริย์อย่างหลวงปู่เนี่ยนะครับบางท่านก็ได้ฝันเห็นบ้างนะฮะในการปฏิบัติไม่ถูก
ครับ ครับ
อย่างพี่ที่อยู่จังหวัดตาก
ครับ
ก็จะตีสองรู้สึกจะลุกขึ้นมาโดย ไม่มีใครปลุกนะฮะ
อะฮะ
ทีนี้ก็อยากนอนต่อก็นอนไม่หลับ
อะฮะ
ก็คือเป็นสัญญาณว่าปู่ให้นั่ง
ครับ
นะครับเพราะตีสองเนี่ยปู่จะเรียกว่าเป็นอากาศที่พอเหมาะ
ครับ
นะครับหลังจากว่านอนมาถึง6 ทุ่มตีหนึ่งเนี่ยเป็นการพักผ่อนที่เพียงพอแล้ว
ครับอืม
สำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่40ขึ้นไปนะฮะ
อ๋อ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าการปฏิบัติได้มันจะนิ่งเข้าสู่สภาวะที่
ครับ
ปุถุชนคนธรรมดาเหมาะสำหรับที่จะอยู่ในสภาวะตรงนี้อากาศจะเย็นความเงียบสงัดมี
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับ แต่ส่วนอาจารย์เนี่ยท่านจะให้หลายหลายสาเหตุ แรกๆก็เริ่มจาก2 ทุ่มก่อนว่ามันจะร้อนมันจะกระวนกระวายเราเพิ่งผ่าน
ครับ
ภาระในหน้าที่การงานมาหรือว่าภาระจากการเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็ก
ครับ อือฮึ
อาจารย์ก็จะเอาชนะใจตนเองให้ได้
อือฮึ
คือคนเขาบอกว่าคนมีธรรมะเอาชนะใจตน
ครับ
นะครับอาจารย์ก็เอาชนะใจตัวเองได้ถึงที่สุด
อืม
จากยากไปสู่ง่ายของอาจารย์
ครับ
ฮะไม่ใช่จากง่ายไปสู่ยากอาจารย์ก็ได้ดำเนินตรงนี้มาจนเอาชนะใจตนเองเอาชนะความร้อนความหนาวอารมณ์ที่มันขุ่นมัว
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเสมือนการพักผ่อน
อือฮึ
ปู่บอกว่าการหลับนอนเพียงแต่จาก3 ทุ่มไปถึงตีหนึ่งหรือตีสองเป็นเวลาที่พอเหมาะหลังจากตีสองไปแล้วนั้นเป็นเวลาที่ทำความเพียรได้ดีเลิศ
ครับ อืม ครับ
อาจารย์ถือหลักนั้นมาจนเป็นสาเหตุที่ทำให้อาจารย์เข้าสู่จุดสงบและดิ่งลงสู่สมาธิ
ครับ
ได้อย่างมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่ได้ไปเกิดปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ อืม
ไม่เขาเรียกว่าไม่เรียกบนแต่ขอบารมีปู่ให้ช่วยในเรื่องการงาน
ครับ ครับ
สำเร็จในเรื่องปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อ
ครับ ครับ
ชีวิตประจำวัน บุญท่านมาถึงปู่ช่วยอย่างเงี้ยนะครับรวมทั้งแหวนพญานาคที่เกิดหลายสาเหตุ
ครับ
ที่ขายของไม่ได้ตามตลาดนัดก็ขอเนี่ยขออยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงเถอะขายของได้
อือฮึ ครับ ครับ อืม
ปรากฏว่าฝนหยุดนะครับแล้วขายของได้ดีด้วย
ครับ
อันนั้นก็เรียกว่าเป็นมงคลเป็นมหาราบ
อือฮึ
นะฮะของพญานาค
ครับ
ก็เกิดจากกิจที่บริสุทธิ์ได้ทำการอธิษฐานนะครับให้เหล่าพญานาคมา
อืม
ก็เรียกสถิตก็ได้อยู่ในแหวนนะครับเพื่อให้มนุษย์
ครับ
ที่มีอุปสรรคเกี่ยวกับฟ้าฝน
อือฮึ
นะฮะอาจารย์ก็มาคิดดูเห็นทีวีหลายช่องที่ออกเห็นหลายภาคที่น้ำท่วมหลายจังหวัดที่น้ำท่วม เมื่อคืนอาจารย์อธิษฐานจิตแล้ววันนี้ก็ขออธิษฐานจิตผ่านรายการ
อือฮึ ครับ
นะครับให้ฟ้าฝนต่างๆเหล่าพญานาคาที่เคยเข้ามาในนิมิตอาจารย์วันนี้เราได้ทำให้ท่านแล้วเป็นแหวนขึ้นสู่นิ้วของมนุษย์ ก็ขอจงฟ้าฝนที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพายุต่างๆนั้นก็ขอให้หยุดลงเสียนะฮะ
ครับ
อาจารย์เพิ่งได้รู้ประจักษ์อย่างชัดเจนนะฮะที่เขาเข้ามาเนี่ยปีนี้น้ำจะท่วมหนักนั่นเอง
อือฮึอือฮึ
เมื่อมาแล้วเมื่อเราได้ทำสัญลักษณ์ให้ท่านแล้วเนี่ยอาจารย์ได้พูดคุยนะฮะ
ครับ
ก็ขอให้ฟ้าฝนเนี่ยตั้งแต่บัดนี้ไปขอให้เพลาลง ขอให้เมืองมนุษย์นะฮะอย่าจมอยู่ใต้บาดาลอีกเลยขอให้มีแต่ความสุขปราศจากภัยน้ำท่วมอีกต่อไปนะครับ
ครับ ครับ และซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับในการที่จะมีทั้ง2ทั้ง3ชนิดนี้นะฮะต้องเรียกว่า3 แล้วกันทั้งรูปเหมือนหลวงปู่รูปเหมือนปู่กัสสปะนะครับทั้งแหวนพญานาคแล้วก็รวมถึงลูกอมด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ใครสนใจหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอคุณผู้ชมก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลหรือสั่งจองกันได้นะครับซึ่ง ยกเว้นเฉพาะแหวนพญานาค
ครับ
เวลาที่สั่งจองเข้ามาเนี่ย
จะต้องรอ
เลือกสีได้ไหมฮะอาจารย์คือเข้ามาบอกอยากได้สีนี้อยากได้สีนี้ได้ไหมครับอาจารย์
อ๋ออาจารย์ก็จะขอดูชื่อหน่อยหนึ่งดูธาตุขันธ์
คือต้องดูตรงนั้นก่อน
ครับอาจารย์จะเป็นคนกำหนดสีให้นะครับ
อ๋อ
บางท่านก็ตรงกับที่ตั้งใจไว้
ครับ
แต่บางท่านไม่ตรงก็เอาสองวงเลยอย่างนี้มีนะฮะคุณวามจะทำอย่างนั้น
อ๋อ ครับ
วงหนึ่งเป็นสีที่ไม่ชอบแต่วงหนึ่ง เป็นสีที่ตัวเองชอบ
อะฮะ
ครับเราไม่ได้ทำการพาณิชย์แต่อย่างใดแต่เราทำตามสัญญาที่
ครับ
พญานาคามาให้กับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ปฏิบัติเขาพึงได้มองเห็นก็ได้ทำให้กับเขานะฮะ ท่านใดที่พึงประสงค์มีไว้ก็ถือว่าเป็นมงคล
ครับ ครับ
แต่ท่านใดที่ไม่มีปัจจัยที่จะบูชาพออะไรพอลำลึกนึกถึงเอาก็ได้นะครับ
อื ม
อยู่ที่จิตน้อมนำเพราะว่าหลายท่านที่ถามอาจารย์นะถ้าเงินเนี่ยเอาไปทำไม
ครับ
รายการก็ไปดำเนินรายการต่อพอรายการมีค่าใช้จ่ายนะคุณวาม
อือฮึ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราก็ไปทำบุญ
อะฮะ
เพราะรายการเราจะหมุนเวียนทำบุญประจำ
ครับ
ต่อไปอาจารย์ก็จะพาลูกศิษย์เนี่ยฮะครอบครัวด้วยอะไรด้วยปล่อยปลาไปเรื่อยๆนะฮะปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ครับ
ถ่ายชีวิตโคกระบือไปในตัว
อืม อืมได้ทำบุญด้วยนะอาจารย์
สร้างบารมีด้วยการให้ชีวิตคนอื่นด้วย
โอ้โฮ นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือเรื่องราวของ ทั้งแหวนพญานาคแล้วก็รูปเหมือนปู่กัสสปะนะครับคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนอกจากได้ทำบุญแล้วยังได้ของดีติดตัวไปอีกนะครับเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการระลึกไว้ว่าเรามีธรรมะติดตัวเราต้องปฏิบัติ ทั้งสร้างบารมีในชาตินี้แล้วก็เพื่อส่งผลไปชาติหน้าด้วยนะครับการสร้าง